ขายที่ดินให้ต่างชาติไม่ขายชาติแน่นะยุทธรัฐบาลประยุทธ์บักโกรหาเงินไม่เป็นเลยไฟเขียวต่างชาติเข้ามาซื้อที่ดินในประเทศไทยได้ในขณะที่คนไทยจำนวนมากยังไม่มีบ้านยังไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองรัฐบาลกู้เงินจนชนเพดานหนี้จนต้องขยายเพดานแล้วขยายเพดานอีกจนจะทะลุไปถึงฝ้าตอนนี้ขายแผ่นดินกินกันแล้วหรือไงครับถ้ารัฐบาลไม่เส้นใหญ่จะทำแบบนี้ได้หรือไม่คนไทยรู้แม้จะมีเงินไหลเข้ามาแต่จะไหลไปเข้ากระเป๋าใครเข้าตระกูลใหญ่ไม่กี่ตระกูลไม่แน่ในอนาคตคนไทยอาจต้องเช่าบ้านเช่าที่ดินจากต่างชาติในอดีตมีรัฐบาลเคยคิดจะให้ต่างชาติเช่าที่ดินเพื่อมาลงทุนในประเทศไทยทั้งสลิ่มกบฏนกหวีดกปปสชัดดาวประเทศออกมาด่ามาดิ้นกันใหญ่กล่าวหาว่าขายชาติก็เขาไม่ได้ขายเขาแค่ให้ต่างชาติเช่าเช่าเสร็จแล้วก็ส่งคืนแต่ยุคประยุทธ์นี่แหละที่ขายที่ดินของบรรพบุรุษให้ต่างชาติจริงปากบอกจะมากู้ชาติเผลอแป๊บเดียวอะไรขายได้ขายหมดเลยนะครับ